สลิมดิ้งช็อกโกแลตมอคค่านะคะ กล่องหนึ่งนี่มี 10 ซองนะคะ ซองหนึ่งมี 12 กรัมนะคะ อร่อยมากกล่องหนึ่ง500 บาทไม่ขายเราขายเพียงแค่ 300 ค่ะ คุณผู้ชมมีอย.มีฮาลาลอันนี้สแกน QR code เลยนะคะ อร่อยมากๆสลิมดิ้งช็อกโกแลตมอคค่านะคะ10กล่อง 2,000 ส่งฟรี 4 กล่อง 1,000 ส่งฟรี 3กล่องละ 300 บาทส่งฟรี คุณผู้ชมสนใจนะคะ ทักไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang หรือสแกน QR code นี่เลยนะคะ มีอย.มีฮาลาลค่ะ ใส่กินร้อนๆก็อร่อยกินกับน้ำแข็งก็อร่อยมีสารสกัดที่มีประโยชน์มีวิตามิน B1 วิตามิน B6 นะคะผงคาโมไมล์สารสกัดจากโกจิเบอรี่สารสกัดจากกระบองเพชรจะช่วยลดความอ้วนค่ะแล้วก็สารสกัดจากถั่วขาวผงโกโก้ผงข้าวโอ๊ตผงโปรตีนจากถั่วลันเตาโพลีเลตโตและนมผงขัดมันเนยนะ10 กว่าชนิดที่มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะส่วนอันนี้นะคะคือสลิมนิ้งเลมอนเบอร์รี่คือชามะนาวนะคะคุณผู้ชมเจ้าขากล่องละ500เราไม่ขายเราขายเพียงแค่200 5กล่อง 1,000 ส่งฟรี12 กล่อง 2,000 ส่งฟรีนะคะคุณผู้ชมซื้อเราไปขายนะคะซื้อเราไปขายนี่นะคะลงทุน 2,000 กำไร 4,000 เลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขามีอย.มีฮาลาลค่ะอันนี้ค่ะสแกน QR code สแกน QR code นะคะโทรมาได้เลย 0816304622 หรือ Line ID นะคะ leena.gang leena.gang ค่ะอร่อยมากๆเลยค่ะเปรี้ยวๆหวานๆหอมๆนะคะเป็นตระกูลเบอร์รี่ชามะนาวแล้วก็สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ค่ะส่วนอันนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าขาสลิมดิ้งไฟเบอร์อร่อยมากเปรี้ยวๆหวานๆเป็นตระกูลเบอร์รี่นะคะรับประทานก่อนนอน8 ชั่วโมงนะคะมันจะดีท็อกล้างลำไส้นะคะแล้วพุงแฟบเลยเนี่ยปรากฏว่า FC คุณแม่นะคะพจน์นะคะซื้อไปกินนะคะกินแค่เดือนเดียวนะคะซื้อไป10 กล่องกินแค่เดือนเดียวนะคะลดไป10 กิโลเดี๋ยวนี้สวยมากเลยนะคะคุณผู้ชมเจ้าขามีอย.มีฮาลาล500ไม่ขายคุณแม่ขายเพียงแค่205 กล่อง 1,000 ส่งฟรี12 กล่อง 2,000 ส่งฟรีตกกล่องละ170 บาทคุณผู้ชมซื้อคุณแม่ลงทุนแค่ 2,000 ไปขายได้ 6,000 กำไร 4,000 บาทค่ะโทรมาเลยนะคะ 081-630-4622 ค่ะตระกูลเบอร์รี่นะคะดีท็อกล้างลำไส้กินอะไรลงไปพรุ่งนี้ถ่ายแล้วพุงยุบเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็อันนี้นะคะ สลิมดิ้งเวปปูชิโนอร่อยมากมีกลิ่นส้มยูสุ 500ไม่ขายขายเพียงแค่200กล่องหนึ่งมี10 ซองซองหนึ่งมี15 กรัมเป็นหัวเชื้อไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีน้ำตาลค่ะแล้วขายเพียงแค่200 5กล่อง 1,000 ส่งฟรี12 กล่อง 2,000 ส่งฟรีตกกล่องละ170คุณผู้ชมลงทุนนะคะแค่ 2,000 บาทขายได้ 6,000 กำไร 4,000 เราขายส่งค่ะเราเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่ขายถูกที่สุดในประเทศไทยแล้วของเราไม่ได้ผสมแป้งเป็นหัวเชื้อเข้มข้นค่ะแป้งโลไม่กี่บาทแต่หัวเชื้อโลเป็นแสนไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีน้ำตาลอร่อยมากแล้วก็กินตอนเช้าเช้าดื่มสลิมดิ้งเฟปปูชิโน่นะคะกลางวันดื่มเลมอนเบอร์รี่ระหว่างวันนะคะก่อนนอนดื่มสลิมดิ้งช็อกโกแลตมอคค่าและอันนี้ ดื่มก่อนนอนเช้า8 ชั่วโมงตื่นขึ้นมาพุงยุบดีท็อกล้างลำไส้นะคะอร่อยมากสั่งได้เลย 30 4622หรือ Line ID leena.gang leena.gang ตอนนี้มีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ 100,000 คนนะคะ คุณแม่ส่งออกไปทั่วโลกเลยค่ะ ขายดีมากๆ แล้วก็มาร่วมเป็นพันธมิตรกันค่ะ รวยไปด้วยกันค่ะ